ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่สวยๆที่งามๆในสนามกอล์ฟสุวินทวงศ์15ครับสุวินทวงศ์15นะ สนามกอล์ฟแห่งนี้ โอ้โห สถานที่ข้างในเนี่ยสวยมากเลยนะสวยมากแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดี ดีจริงๆครับ ตรงนี้นะ ท่านใดที่สนใจนะฮะ เพื่อหนี มลภาวะจากในตัวเมืองนะ ในตัวเมือง แล้วออกมาอยู่ที่สนามกอล์ฟ แล้ว location อย่างที่ผมให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากๆเลยเช้าๆนะฮะ เสียงนกเสียงกานะฮะเสียงหมูเสียงหมา <laughs> ไม่มีฮะมีแต่เสียงนกนะฮะ โอ้โหเมื่อคืนเนี่ยผมมาตั้งแต่ ลองมาไลฟ์สดนะตอนตี 5ดู ปรากฏว่าบรรยากาศตี 5เนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยนะฮะอ่ะที่ตรงนี้ นะท่านเห็นแล้วนะครับ ก็ จะอยู่นะ ติดถนนเลยครับถนนหลักเลยที่วิ่งมานะฮะ ในสนามกอล์ฟนะฮะ ก็ที่ตรงนี้นะฮะ ครับ แล้วถนนก็เป็นถนนที่กว้างถนนในโครงการนะครับในโครงการนะฮะ เข้ามานะจากโครงการเข้ามาไม่ลึกครับไม่ลึกนะฮะ ครับผมก็ เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงสวยๆเลย พาไปดูที่ครับพาไปดูที่ครับครับไปเดี๋ยวไปดูที่ด้วยกันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยครับ อ่ะครับให้ดูนะฮะ ที่ดิน นะสนามกอล์ฟนะครับ อันนี้เป็นถนนเนาะ เป็นถนนเข้ามานะฮะถนนน่าจะ10 เมตรหรือ8 เมตรนี่แหละ โดยประมาณ นะผมให้ดูสิ่งรอบข้างนะฮะ แล้วก็ดูแปลงข้างๆนะครับแปลงข้างๆนะครับ ให้เห็นบรรยากาศ ก็มีบ้านนะฮะมีบ้านมี ที่ไดกอล์ฟนี่ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆเลยรอบๆบ้านนะรอบๆเพื่อนบ้าน เดี๋ยวก็จะให้เห็นที่ตัวที่ผมนำเสนอนะครับ ที่ผมนำเสนอคืออยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือรอบนะฮะ รอบบ้านไอ้รอบเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน เนี่ย ที่ของเราอยู่ตรงนี้ครับ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นก ข้าวเผา ที่ผมหยุดคุยเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ อยากจะให้ท่านเห็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเสียงนกเสียงกา นะฮะเสียงหมูเสียงหมา นี่ที่ของเราเนี่ย1 ไร่ครับนี่1 ไร่1 ไร่อยู่ตรงนี้ครับ นี่1 ไร่อยู่ตรงนี้อ่ะเราขุด ก็คือเราแปลงเนี่ย เราได้ ขุดร่องเอาไว้นะครับที่ตรงนี้1 ไร่นะฮะ1 ไร่ เสียง อยู่ไหนเนาะ บรรยากาศเช้าๆ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนี่ที่ข้างๆเราถมแล้ว ก็น่าจะ สูงจาก ถนนหลักอะประมาณสัก30 เซนนะฮะ30 เซนนะฮะ เสียงนกเสียงนก อ่ะ เดี๋ยวผมเดินไป กลางๆแปลงหน่อย โอ้โห ต้องระวังหน่อยต้องระวัง ครับอ่ะ นู่นแต่แวด เอ๊ะผมมารบกวนเขาหรือเปล่าเนี่ย <coughs> เช้า เดี๋ยวผมไปยืน กลางใจแปลงเลย นะ <coughs> ขออภัยครับ บรรยากาศเช้าๆบรรยากาศดีมากนะฮะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ฮะ ผมมาอยู่กลางใจแปลงเลย นี่ฮะ นู่น หลังคาเขียวๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็มาไดกอล์ฟกันนะฮะ เนี่ยครับ รอบ ทิศทางเลยนะครับรอบข้าง นะฮะ นั่นก็เพื่อนบ้าน นะข้างๆในเพื่อนบ้าน นะ เป็นไงครับ อ่ะให้เห็นหมอก นี่บรรยากาศเช้าๆบนท้องฟ้า อ่ะ นี่ท่านใดที่สนใจนะฮะ อ่ะหนี มลพิษ ในตัวเมืองออกมานอกเมือง ที่ตรงนี้เลย1 ไร่ นะครับ อ่ะ ก็ฝาก เอาไว้นะครับ ที่1 ไร่ ในสนามกอล์ฟ เดอะวินเซอร์ นะฮะ จะมีการแข่งขันกอล์ฟอยู่ตลอดนะครับ บางวันผมเข้ามาเนี่ยรถจอดเต็มจอดแน่นเลย นะฮะ ครับผมก็อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ